อย่าไปทำมันตายนะ มันกินข้าวอิ่มมันลุกไม่ได้ มันบินไม่ได้ เออ เดี๋ยวกระโดดใส่หน้า
นอนนอนนอน
โอ้โอ้ นี่แหละ เขาเรียกไอ้นั่นนะฟาร์ม อาลวิน อาลวินแปลงร่าง
เอา เอา
อาลวิน เดี๋ยวคอยดูเนอะ มันกระโดดไปเกาะหน้าแล้วมันดูดเลือด โอ้ โอ้ จะกระโดดแล้ว โอ้ เออ เออ
จะนอน จะนอน
ตัวนอนกระดึบกระดึบ
นอนแต่จุ๊บไปหนู
บอกเลขหน่อยสิ เลขอะไร งวดนี้ อย่า นี่ไปดูมันก่อน ฟาร์ม มันกินข้าวอิ่มแล้ว จนมันไปไม่ได้ โอ้โห อย่า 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 เดี๋ยวมันตาย กินจ้าจ้า กินผัก กินผัก กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบมา อย่า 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 <coughs> ผีเสื้อมันจะกลายเป็นหนอน เออ ฟาร์มไปนู่น หันไปนู่น บังกล้องใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มากิน มากินผัก มากินปลา มากินปลา กินปลามา กินดำ กินปลามันจ้ะ
เออ
ปลามันจ้ะ
เออ อย่า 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 บินไปซะ ไปหาลูกเองไป
ตัวเอง
ให้มันไปหาลูกมันไป ไปหาลูกเองไป
อย่า ผีเสื้อ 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 ปี มันกินผัก
เออ มันกินผัก
มันกินผัก
อ่ะ เป่า เป่า เป่ามันสิ Tarzan เป่า อ่ะ เป่า อ่ะ เป่า เป่า เป่าให้มันบิน เย้ จะดูอะไร ก็ไปดูนู่นว่ะ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม อ่ะ ฟาร์ม อ่ะ เป่า เป่า เป่าเร็ว โอ้ เป่า โอ้ จะไปแล้ว จะไปแล้ว เป่า อ่ะ ฟาร์ม ฟาร์ม ไปช่วยเป่าน้องเร็ว เออ <laughs> มันจะบินเกาะปาก อย่าไปทำ เป่า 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 เออ
มันกินบ้าไหม
บอกสิ กิน บินไปหาลูกไป
ไป
เออ อย่า อย่า เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม นู่น นู่น หงายท้องแล้ว
หงายท้อง
หงาย อย่า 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 มันหงายท้อง จับมันคว่ำขึ้น พลิกมัน พลิกมันนะ ทาส ฟาร์ม ฟาร์ม โอ้ สงสัยผีเสื้อสมุทร เดี๋ยวกลางคืนมันแปลงร่าง เดี๋ยวมันเรียก ฟาร์ม มาหายายหน่อย เดี๋ยวเอง อ้า ยาย เปิดประตูมา มันก็เป็นผีเสื้อสมุทร โอ้ เดี๋ยวเป็นผีเสื้อสมุทรแปลงร่าง โอ้ กลัวนัก เดี๋ยวจะดับไฟแล้ว